เฮ้ยเฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยอะไรวะลดเลือดรัวๆเลย ตายหนึ่ง ตายสอง ป้อมป้อมเลยป้อมเลย ไว้เล่นไว้เล่นไว้เล่น กูตีป้อมให้กูตีป้อมให้ กูตีป้อมให้กูตีป้อม ไว้เล่นไว้เล่นไว้เล่น ไอ้เหี้ยป้อมตี หวยเอ้ยมึงดูดไร ตีป้อมดิ Murad ไปไหนกลับบ้านไปแล้ว ไอสัตว์ไวเลตยิงแรงเอ้ยป้อมทีเดียวรถ มึงยิงป้อมดิโอ้โห ไอ้ Murad ป้อม Murad มึงทำอะไรทีเดียว มึงทำอะไร เอ้า ไปคู่ไปฆ่ามันไอ้เหี้ยป้อมทีเดียวว้าย มึงเห็นไหมเนี่ยมีตาหามีตูดไหมเนี่ย เอามึงไปไหนเฮ้ยป้อมทีเดียวไอ้สัตว์มึงทำอะไร Murad เอาแล้วมึงเข้าไปทำไมมึงไม่เกี่ยวเฮ้ย ตีป้อมเลยโอ้โหเฮียแม่งไง ไม่ต้องแหละสัตว์กลับมาเลย มึงช้าแล้ว โอ้โถเว้ยไปไล่สกัดอยู่ มึงทำอะไรเนี่ย Murad เออกูงงเลยเฮียมันตาย3ตัวแม่ง ไปไล่ตีสกัดไอ้ควาย กูงง เหนื่อย
Fear is the one true sense. Chaos reigns.
เฮ้ยดันไปได้แล้วมีคลิป เฮียตีมันแรงเลิงแล้ว โอ้โหโดนเฮียอะไรเข้าไปวะเนี่ยโอ้แพนด้าเหรอ เฮ้ยทีเดียวทีเดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบกับ Murad ฮีโร่ประเภท Assassin skill ติดตัวคือ Lift เมื่อ Murad ทำการโจมตีปกติโดน1ครั้ง จะทำให้ได้รับ1แต้มพลัง ถ้าตีสิ่งก่อสร้างจะไม่นับนะ โดยจะหายไปภายใน 3 วินาที หากไม่ทำการโจมตี เมื่อได้รับ4แต้มพลังจะเพิ่มพลังโจมตี และทำให้สามารถใช้ skill Dimension Slash ได้
เออ ตายแล้วตายแล้วโอ้ Murad ฟันนอนหมดเลยไอ้สัตว์3ตัวเรียบร้อย หัวดวยแล้ว Murad ฟัน
คุยอะไรสัตว์บอกให้รอห้าไม่ใช่หรอวะ
อ้าวแล้วเว้ย มีไมอีสปอร์ตเกิดขึ้นแล้วครับผม
กูหลานต้องโง่
เออมันตีดิตีดิ เออมึงฆ่าหมดเลยนะ เย่เคความโหด ไม่เกินเอ้ยมีอีกตัว
อีเหี้ยแทนที่จะไปตีป้อม
เออ
รีบไปตีป้อมไปยืนตีแต่คลิปป่า
เอาแล้ว มีร้อน Dark Slayer เนี่ย20 วิเนี่ยไอ้หน้าควายเอ้ยมึงมารอดิไอ้ มึงเห็น Dark Slayer ไหม10 วิเกิดแล้วเนี่ยไอ้ควายอ้าวควายอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย ไอลี่ มึงอะไรเนี่ยอ่ะ เอ้ย มึงอะไรของมึงวะแล้วแต่มึงแล้วแต่พี่เลย
Great One dreams of
แล้วแต่โค้ชเลยโค้ชทำไรเรื่องของโค้ชเลย Dark Slayer เกิดแล้วเนี่ย โค้ชทำไรเรื่องของโค้ชแล้วกัน เนี่ยโค้ชไปครึ่งหลอดเนี่ยโค้ช มึงเข้าไปเนี่ยเลือดครึ่งหลอดเนี่ย บอกให้ตี Dark ไอ้โง่ว้าย พ้องตายเลย จุจุยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตี Dark ดิไอ้โอ้แม่งกลับมาแล้วไอ้ควายมันมาแล้วเนี่ย โคตรโง่เลยทำไมโง่ตอนจบวะ
ป้อมเลยนะไปตีป้อมเลยมาหลอด
ตีป้อมเฮียอะไรป้อมเลือดเต็มแล้วไอ้ควายมึงดูดิป้อมเลือดเต็มแล้วอ้าวอะไรเนี่ยอ้าวมาหลอดไปตาย โอ้ไม่มึง โคตรโง่เลยทั้งทีมแพ้ไปสัตว์แพ้ไปดาวกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วดาวอ้าว Murad ยืนงง โอ้ เฮ้ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ย กูปัญญาอ่อนเลยป้อมเลือดเต็มแล้วไปตีทำควยอะไรงง พ้องตายเหรอไอ้มาลอด อะไร คืออะไรไม่เข้าใจ
Madness.
มึงจะกลับมาทำไมวะโอ้
โอ้มึงอะไรขึ้นไปทำไม โอ้ยเอ้ย แม่ง โคตรเซ็งเลยเฮีย โคตรปัญญาอ่อนน่ะแพ้ไปควายไม่เอาหรอกดาวเกมเนี้ยกูแพ้เบอ
ขวา
โคตรควายเลยมึงด้วยเฮียไอลิ แต่นี่จะตีดาร์กเว้ยไปยืนรอในป่าไอ้เฮียกูงงอ่ะงงมากเลยงง อะไรเนี่ย
Fuck this shit. Fuck this shit. Fuck this shit. Fuck this shit.
I hate these donuts on the mic, chatting about guns and bullets and all their mess. Bare hype, then you see them.